สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้พี่ฝนสิพาไปเบิ่งป่าผักกูดที่พี่ฝนไปเก็บมาเนาะจ้ะเนาะ มันมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งนะคะ ว่าคอมเมนต์มาว่าหยังก่อ เก็บแบบนี้ เก็บล้างผลาญ อีกหน่อยก็สูญพันธุ์ แล้วก็บอกว่า ไปเบิ่งคลิป บ่ขอเอ่ยชื่อคลิปช่องคนอื่นเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งคลิปผู้นี้ เพิ่นเก็บ เพิ่นเฮ็ดแกง เพิ่นกินให้เบิ่งเลย เพิ่นฮู้จริง เพิ่นว่า แล้วก็บอกว่าอิหยังก่อ คันเก็บไป เอาไปกินบ่หมด บ่สมควรเก็บไป สิมาเว้า สิมาบอกเนาะค่ะเนาะ ผักที่เก็บมานี่คือ อันใดที่พี่ฝนกินบ่หมด หรือว่าพี่ฝนบ่กินแต่เก็บไป นั่นก็คือ พี่ฝนแน่นอนอยู่แล้วก็คือ หมู่บอกว่าเก็บมาให้แหน่ เก็บมาให้แหน่ จั่งซี้ แบบว่าพี่ฝนเก็บมา ผักชีล้อม พี่ฝนบ่กิน บ่มักกิน เพราะว่ากลิ่นมันแฮง พี่ฝนบ่มัก แต่ว่าบางคลิปเก็บไปนั่นก็คือเอาไปให้เพิ่นเด้ พี่ฝนบ่ได้เอาไปถิ่มเด้ล่ะ เอามานี่เอาไปให้หมู่เด้ พี่ฝนบ่แม่นว่าเอามานี่ ผู้นั้นก็อยาก ผู้นี้ก็อยาก เพิ่นอยู่อันอพาร์ตเมนต์ เพิ่นบ่มีสวน บ่มีหม่องปลูก อันใดพี่ฝนมี พี่ฝนเอาไปให้หมู่กิน พี่ฝนเก็บผักมาหลาย หมู่กินบ่ เพิ่นฮู้จัก เพิ่นอยากกิน เพิ่นบ่มีเวลาไปเก็บ พี่ฝนไป พี่ฝนเก็บมาหลาย เอาไปให้หมู่ เอาไปแบ่งเพิ่น แล้วก็บางส่วนพี่ฝนก็เก็บแพ็คซีลเอาไว้กินหน้าหนาว คึดฮอดตอนหิมะตกออกบ้านบ่ได้ เพราะว่าพี่ฝนบ่ได้ไปเฮ็ดงาน พี่ฝนอยู่บ้านซื่อๆ ก็ไปเก็บผักบ่ได้ เพราะว่ามันบ่มีผักให้เก็บ ออกไปก็มีแต่ตอพี่น้อง ใบก็บ่ยั่ง เหี่ยถิ่มหมดเนาะค่ะเนาะ หน้าหนาว คอมเมนต์กะ คำติชมนี่คือรับได้อยู่แล้ว แต่ว่าขอความกรุณาว่า ให้คอมเมนต์ดีๆ แหน่ เฮากว่าสิได้คลิปเนาะค่ะเนาะ มื้อหนึ่งกว่าสิได้คลิป ถีบจักรยานแล่นแล่นเลาะบ้านเลาะเมือง กว่าสิได้ไปพ้อผักงามๆ กว่าสิไปพ้ออันหม่องสวยๆ บางคลิปเฮ็ดมาเมิดมื้อ เป็นหยังพี่ฝนบ่ได้ เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ เป็นหยังบ่ได้ลงคลิปทุกมื้อ เพราะว่าพี่ฝน วิดีโอนี่ตัดต่อนั่นเจ้าของน่ะเฮ็ดบ่เก่งเฮ็ดบ่ได้คือผู้อื่นเขาอะนะ ก็คนบ่ได้เรียนหนังสือเนาะ มันสิตัดต่อแบบงามๆงามๆจังซี่เฮ็ดบ่เป็น ถ่ายแบบใดเอามาใส่กันแล้วก็ลงเลย อันนั้นคือ สด ลงทุกมื้ออาจสิค้างไว้ แล้วบางคลิปค้างไว้นั่นก็คือคลิปสั้นๆแล้วก็เอาไปต่อกันจังซี่เฮ็ดได้แต่ว่าคันเสียไปลงปกลงสังเกตเบิ่งว่าคลิปพี่ฝนนี่หน้าจอนี่สิบ่มีรูปงามๆลงเพราะว่าพี่ฝนถ่ายแบบใดลงเลย แล้วก็สิบอกให้เด้อค่ะเด้อกว่าสิได้แต่ละคลิปกว่าติเอามาลงแต่ละอันนั่นมันยากเด้อค่ะเด้อ กรุณาให้กำลังใจกันแน่แต่บ่แม่นเอามาแบบ แล่นไปติคนนั้นติคนนี้เห็นแล้วคนนี้ ถามหมู่แล้วว่า ช่องเธอ มีบ่ อันคนนี้ชื่อนี่นามสกุลนี่ พี่ฝนแคปไว้แล้วคันบอกเลยเด้อถ้าคุณบ่หยุด เข้าไปคอมเมนต์เขาประจานคุณเด้อค่ะเด้อเพราะว่าคุยกันแล้วก็ช่องอื่นเพราะว่าคุณก็ไป ก่อกวนช่องอื่นคือกันคอมเมนต์แบบนี้คือกัน แล้วขอบอกเลยว่า เขาสิประจานคุณเด้อ ชื่อนามสกุลคุณนี่คือคน อยู่ประเทศนอกเพราะว่านามสกุลฝรั่ง อาจสิได้ผัวเมืองนอกอยู่เมืองนอกคุณน่าสิเข้าใจเนาะค่ะเนาะว่า ผักเก็บมาดอกฟันสิงโตสูญพันธุ์มันบ่สูญพันธุ์ดอกมันเป็นวัชพืชคุณเธอ มีแต่เขาสิไถทิม อยู่เมืองนอกนี่นะ โอเคอยู่เมืองไทยนะมันบ่มี เข้าใจอยู่ว่าคนไทยนั่นเขาบ่มีเขาบ่ได้เก็บอันนี้เขา บ่เคยเห็นเขาบ่ฮู้จัก เข้าใจอันนี้เพิ่นเสียดายเนาะเฮาเก็บมาเป็นตาสะอ่อนอันนี้เข้าใจเด้อค่ะเด้อ อันนี้เว้าพื้นคนคนเดียวนี่แหละจ้ะ เฮา เก็บผักมา6 ปีผักกูดนี่ผักกูด ป่านี้นะคะ สายฝนไปเก็บมาป่านี้ปีนี้เป็นปีที่6แล้วนะคะ ถ้า เก็บล้างผลาญเหมือนที่คุณพูด รับรองมันจะไม่ขึ้นให้เกิดใหม่แน่นอน ตายอากลากล่ะพี่น้อง เฮาไปเก็บเฮาใส่มือเด็ดเอาเฮาบ่ได้เอามีดไปปาดเมิดต่อ กรุณา คอมเมนต์คสิติสิเตือนรับได้พี่น้องแต่ว่าอย่าสิติข่อยแบบ บ่ดีนะ โอเค เดี๋ยวพี่ฝนสิกินกาแฟ แล้วก็สิพาไปเบิ่งป่าอันที่พี่ฝนไปเก็บ ที่ว่าลงคลิปแรกนั่นจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มันสิมีตอมีใบออกงอกให้เฮาเห็นบ่ สิพาไปเบิ่งเลยมื้อนี้เด้อ คันมันบ่มี มันเหลือแต่ตอ มาด่าข่อยเลย ลุ่มด่าข่อยเลยพี่น้อง ข่อยฮับได้ คันข่อยเฮ็ดผิดอีหลี เนาะจ้ะเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวกินกาแฟก่อน สิพาไปเบิ่ง
นี่ค่ะ คือผัก ป่าผักกูดที่พี่ฝนเก็บไปตอนนั้นเนาะ เนาะค่ะเนาะ ที่พี่ฝนมียอดวิวหลายๆ มีคนเบิ่งหลายๆ นี่แหละ พี่ฝนมาเก็บอยู่นี่แหละจ้ะ เดี๋ยวพี่ฝนสิเอาตอที่พี่ฝนเก็บไปแล้ว มาให้เบิ่งเด้อจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เอาที่เห็นๆ กันเลยเนาะ นี่ อย่างเช่นตอนี่นะจ๊ะเนาะ เห็นบ่ มันเป็นเงาเนาะ คือสิเห็นอยู่ดอก นี่จ้ะ อันนี้เป็นฮอยพี่ฝนหักไปเด้อค่ะเด้อ อันนี้มันก็ตอมันก็ยาวขึ้นกว่าเก่า ตอนนั้นมาเก็บมันตอมันสั้นกว่านี้เนาะจ้ะ แล้วบัดทีนี้ เห็นบ่ อันที่อยู่ตรงกลางที่พี่ฝนบ่ได้เก็บนั่น มันก็สิงอกออกมาอีก อันนี้คืออันงอกมาใหม่เด้อจ้ะ อยู่ข้างในอีกสี่ อีกสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ยอดนะจ๊ะ นี่อีกยอดหนึ่ง เป็นห้า เป็นหกเด้อจ้ะ เห็นบ่นี่ อันนี้ก็บ่ได้เก็บเด้อค่ะ ที่ว่ามันยาว พี่ฝนก็ปล่อยให้มันยาว นี่ค่ะ เห็นบ่ มันก็งอกขึ้นมาใหม่เด้อจ้ะเด้อ พู้นล่ะ เห็นบ่ การคอมเมนต์ อย่าไปสิติกะติได้เด้อจ้ะพี่น้อง ติได้ ถามว่าฮับได้บ่การติ การชม ฮับได้อยู่จ้ะ บ่ต้องชมดอกจ้ะ ขอให้คอมเมนต์แบบมีมารยาท บ่แม่นไป นี่ เห็นบ่ นี่จ้ะ บ่แม่นเห็นเขาเก็บผัก สวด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  เจ้าก็ไปว่า โอ้ย เก็บผักล้างผลาญว่าซั่น มันบ่แม่นเด้อค่ะเด้อพี่น้อง นี่ เห็นบ่ เก็บผักมา ผักกูดนี่เก็บมา 6 ปีแล้วจ้ะ แต่ว่าเพิ่งลงคลิปปีนี้แหละ ที่ว่าเก็บผักกูดนะจ้ะ ทุกปีบ่ได้ลง เห็นบ่นี่ ตอนที่พี่ฝนมา สามสี่ก้านอันนี้ มันกำลังยาว พี่ฝนก็เลยบ่เก็บ เห็นบ่นี่ ที่บอกว่าบ่เก็บ เบิ่งจนปลายนี่ เห็นบ่ ปลายนี่ก็มีฮอดจนปลายเด้อค่ะเด้อ บ่ได้เก็บ ไล่เบิ่งเลยเป็นตอนี่นะ เอาให้เบิ่งเลยจะจะ นี่ฮอยเก็บ ฮอยเก็บไป เออ ตำแย่ นี่ เห็นบ่ มันก็ออกมาอีก นี่กำลังโป่งอีกอยู่ข้างใน เห็นบ่นี่นะ หนึ่ง สอง สาม สามยอดพุ้นล่ะ เห็นบ่ เป็นตัวน้อยๆ น้อยๆ คนเก็บผักเขาฮู้ พี่น้องเอ๋ย ก็บ่ได้บอกว่าทุกคนดอกค่ะ มันมีคอมเมนต์เดียวนี่ละ แต่ว่าคอมเมนต์เดียวมันก็ทำลายจิตใจคนเฮ็ด ทำคลิป ก็อยากเฮ็ดออกมาให้ได้ดีให้ถูกใจเจ้านั่นละ เนาะ เนาะจ้ะเนาะ นี่เห็นบ่ ยาวๆก็บ่ได้เก็บเด้นี่ เห็นบ่นี่ นี่ เห็นบ่ จ่งไว้พี่น้อง ข้อยบ่ได้เก็บหมด คันเก็บหมด เบิ่งพุ้น มันสิมีเป็นป่าจังซี่บ่ เจ้าเบิ่งแหน่พุ้นล่ะ ยาวไปนู่น แม่นเบิด เห็นบ่พี่น้อง คอมเมนต์ได้นะคะ แต่อย่าแรง ช่วยรักษาน้ำใจข้าน้อยแหน่ พุ้นน่ะ เห็นบ่ คนทำคลิปก็คือคนธรรมดานี่ล่ะจ้ะ เขาก็อยากเฮ็ดให้มันออกมาได้ดีทุกอัน เห็นบ่ ยาวๆแล้วก็บ่ได้เก็บไป ก็ปล่อยให้เพิ่นยาวไปจังซี่ เห็นบ่ พุ้นล่ะ คันเป็นคนเห็นแก่เก็บผักเนาะจ้ะเนาะ จังซี่นะ เก็บได้หมดนั่นล่ะ เนี่ย เก็บได้หมดพี่น้อง นี่นะ มีนี่ เก็บได้ เนี่ย แล่นเก็บเอาเลยนี่นะ เห็นบ่ ยอดงอๆนี่นะ เห็นบ่ เนี่ย เก็บได้ เห็นคลิปอื่นเขาก็เก็บกัน แต่ว่าพี่ฝนบ่เอา ให้ จ่งให้เพิ่นใหญ่ปีหน้าเนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่แม่นอันมาทำลายธรรมชาติแบบล้างผลาญแบบเขาว่าเนาะจ้ะเนาะ เออ พู้นน่ะ เห็นปะ ฮอยเก็บไป มันก็ใหญ่คือเก่าหั่นล่ะพี่น้องจ้า